จากกาญจนบุรีสู่เวทีโลก กัญชาไทยก้าวไกลถึงเบอร์ลิน กับภารกิจผลักดันกัญชาทางการแพทย์ไทยสู่ตลาดโลก
ครับวันนี้เราอยู่ที่ e s t e l นะครับ เป็นโรงแรม e s t e l ที่จัดงาน ICBC 2025 ของทุกๆปี งานชุมนุม กัญชาโลกนะครับ คือเราได้รับเชิญจากICBC B2B ทุกปี แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปี 2025 ในวันที่ 29 กับ 30 เมษายน ก็เรามาดูทิศทางของการตลาดทิศทางของกัญชาไทยกับยุโรปว่าจะเป็นอย่างไร วันนี้มากับในนามนิคมอุตสาหกรรมกัญชาทางการแพทย์กาญจนบุรีกับบริษัทเอ็กซ์ตร้าคานาบิสของท่านดรหญิง ก็มาดูด้วยกันว่าทิศทางของกัญชาไทย จะสามารถไปกับกัญชาโลกในของสหภาพยุโรปได้อย่างไร ก็มาดูแนวโน้มครับ ในปี 2025 นี่เห็น มีผู้เข้าร่วมกว่า 5,000 นะครับประมาณ 5,000 กว่าราย แล้วก็ประมาณ 80 ประเทศ แล้วก็มีผู้มาออกบูธก็ประมาณ 400 กว่าบูธ แล้วก็มองว่าปีนี้คึกคักกว่าปีที่แล้ว แล้วก็มองว่าสหภาพยุโรปก็มีขีดความต้องการ ในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ แต่ณวันนี้เราได้รับทราบอีกอย่างหนึ่งว่า ในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์มีคู่แข่งเยอะมาก ไม่ใช่เยอรมันอย่างเดียว วันนี้ยังมี โปรตุเกสวันนี้ยังมีคอสตาริกาที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตการนำเข้า แล้วถ้าวันหนึ่งถ้าคนไทยนะครับ ยังคง ไม่สามารถสร้างมาตรฐานส่งกัญชาไทยไปยุโรปได้ ผมบอกว่า ธุรกิจเพื่อเศรษฐกิจก็น่าจะเสียหาย การปรับตัวของกัญชาไทยเข้ามาในยุโรปก็คือการต้องสร้างคุณภาพ ต้องสร้างมาตรฐานตามที่เขาต้องการไว้ ไม่ว่าจะเป็น global GMP หรือไม่ก็เป็น EU GMP ต่างๆ ที่เป็นมาตรฐานที่ทางเขากำหนดขึ้นมา เราก็ต้องสร้างและทำให้ได้ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็เป็นไปตามมาตรฐานที่เราต้องการ แล้วก็ต้องเข้ากับทางสิ่งที่ยุโรปต้องการให้ได้ ปรับตัวให้ได้
เมื่อวันที่ 29-30 เมษายนที่ผ่านมา นายวิศาร พจน์ประสาท ประธานนิคมอุตสาหกรรมกัญชาทางการแพทย์ไทย พร้อมด้วย ดร.ณัฐพัชระจากบริษัทเอ็กตร้าแคนนาบิดจำกัด ได้เดินทางไปร่วมงานประชุมธุรกิจกัญชานานาชาติ หรือ ICBC 2025 ที่กรุงเบอร์ลิน เยอรมนี ซึ่งปีนี้จัดยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มีผู้เชี่ยวชาญจาก 80 ประเทศกว่า 5,000 คน พร้อมผู้แสดงสินค้ากว่า 400 บูธ
ตลาดกัญชาทางการแพทย์ในเยอรมนีมีมูลค่ากว่า 1.2 พันล้านยูโร และคาดว่าจะโตถึง 4.6 พันล้านยูโรภายในปี 2034 ICBC จึงถือเป็นเวทีทองของผู้ที่อยากเข้าสู่ตลาดยุโรป โดยเฉพาะบริษัทกัญชาจากไทยที่มีศักยภาพ นายวิสารชี้ว่า วันนี้ผู้ปลูกกัญชาไทยต้องเร่งพัฒนามาตรฐาน เช่น EU GMP Global GMP GAP รวมถึงการพัฒนาสายพันธุ์ การปลูก และนวัตกรรมการแพทย์ เพื่อให้แข่งกับตลาดโลกได้ ประเทศไทยยังต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข และกรมแพทย์แผนไทย ควรเร่งเจรจา MOU ร่วมกับประเทศต่างๆ จัดโรดโชว์ และวางกรอบกฎหมายให้ชัด เพื่อไม่ให้เกษตรกรไทยเสียโอกาสในเวทีโลก ถ้ารัฐจริงจัง กัญชาทางการแพทย์จะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้หลายหมื่นล้านบาทต่อปี และเป็นโอกาสครั้งสำคัญของเกษตรกรไทยที่จะเติบโตไปพร้อมกับโลก
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ